น้ำตาลโตนดเนี่ยข้อดีของเขาคืออะไรก็คือเขามีค่า GI ต่ำค่ะ แต่ว่ากินเป็นน้ำตาลสดสไตล์แบบสไตล์นมอ่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูนมปั่นอร่อยๆแล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเนี่ยจะมาทำเป็นเมนูน้ำตาลโตนดนมสดปั่นค่ะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยทำเป็นนมเย็นมาแล้วนะคะ ก็หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ ทีนี้พอเราจะมาทำเป็นเมนูปั่นนะคะ เราจะต้องมาเพิ่มส่วนผสมอะไร จะต้องทำยังไงให้เราได้มาเป็นนมปั่นที่อร่อยๆแล้วก็หอมหวานนะคะ ส่วนผสมที่เราใช้นะคะสำหรับเมนูปั่นค่ะ ก็ไม่มากไม่มายเลยนะคะ ก็จะมีนมสดรสจืดนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยใช้เป็นเมจิค่ะ แล้วเนี่ยก็จะมีตัวซอสนะคะ ตัวไซรัปน้ำตาลโตนด อันนี้เป็นน้ำตาลโตนด 100% เลยนะคะ ก็คือหน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะของ Smart Nurse นะคะ เป็นน้ำตาลโตนดแบบ 100% เป็น natural 100% เลยค่ะ หอมหวานเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยจะมีตัวนมผสมนะคะ มาเพิ่มความหวานมันให้กับนมสดปั่นค่ะ นมผสมก็คือจะเป็นนมข้นหวาน 2 กระป๋อง แล้วก็นมข้นจืด 1 กระป๋องนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ได้ผสมกันเอาไว้ก็เดี๋ยวเน่จะมาบอกสูตรให้นะคะ แล้วก็มีผงปั่นนะคะ ผงปั่นอันนี้ก็เป็น frappe powder นะคะ เป็นผงปั่นของดาวินชีค่ะ อันนี้เนี่ยมาเทใส่กระป๋องไว้นะคะ หน้าตาเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาใช้ แต่ว่าถ้าสำหรับบางท่านที่ไม่มีผงปั่นก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าตัวผงปั่นเนี่ยก็คือเขาจะมาช่วยเรื่องความพรีเมียมอะค่ะ ให้เครื่องดื่มเราเนื้อเนียน แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเรียกว่าดื่มจนหมดแก้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในแต่ละแก้วเนี่ยค่ะเนี่ยใช้สูตรในการใส่ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มที่แก้ว 16 ออนก่อนนะคะสำหรับแก้ว 16 ออนค่ะ สำหรับแก้ว 16 ออนนะคะเนี่ยก็จะเริ่มต้นนะคะ โดยเราก็จะใช้นมสดรสจืดนะคะที่ 7 ออนนะคะ 7 ออน ใส่ลงมาเลย 7 ออน ประมาณ 6-7 ออนได้นะคะ แต่ว่าให้เขาแบบเร็วๆนิดนึง ใส่มา 7 ออน นี่ก็ใส่มาก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะมาเป็นตัวไซรัปน้ำตาลโตนดนะคะเนี่ยจะใส่มาเท่ากับเมนูเย็นเลยค่ะที่ 20 ml นะคะ ก็คือเราไม่ได้ใส่แบบเยอะมากกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีใส่ตัวนมผสมด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเพิ่มความหวานมันที่ตัวนมผสมนะคะ ก็ลดต้นทุน โอเค น้ำตาลโตนด 20 ml ไปแล้วค่ะ แล้วเนี่ยก็จะมาใส่ตัวนมผสมนะคะ ใส่แค่ประมาณครึ่งออนก็พอค่ะ หรือถ้าใครชอบหวานมากๆจะใส่ออนนึงก็ได้นะคะ ทีนี้พอเป็นครึ่งออนค่ะ นั่นก็คือหมายถึงใส่นมข้นหวานที่ 10 ml แล้วก็ข้นจืด 5 ml นะคะเดี๋ยวนี้ใส่มาเลยนะ ครึ่งออนประมาณนี้นะคะ เพิ่มหวานมันนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปั่นค่ะ ผงปั่นเราก็ใส่ช้อนหนึ่งอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งค่ะ 1แก้ว 1แก้วพูนๆนิดนึงนะคะ 1แก้วนิดนึงอย่างนี้นะคะ แล้วก็จัดการปั่นได้เลยค่ะ ทีนี้พอเป็นเมนูนมปั่นนะคะ เนี่ยก็จะใช้ที่โปรแกรม 25 วินาทีมิลเชคนะคะ แล้วก็กดเปิดได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะเทนมลงมานะคะ เราอาจจะเอาตัวไซรัปน้ำตาลโตนดเนี่ยค่ะ มาเพิ่มความหอมหวานให้เขาอีกนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นเหตุผลว่าเมื่อกี้เนี่ยก็เลยใส่ตัวไซรัปน้ำตาลโตนดลงมาในนมเราเนี่ยค่ะ เท่าเดิมเท่ากับตัวเมนูเย็นเลยนะคะ ก็คือใส่ไม่ได้เพิ่มน้ำตาลโตนดลงมาในนี้ แต่ว่าเรามาเพิ่มที่แก้วนะคะ อันนี้ก็เทเลย อุ๊ยหก โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ สำหรับสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ มาดูสูตรกัน เนี่ยก็จะใส่นมสดรสจืดนะคะ ลงมาที่ 8 ออนซ์ค่ะ เทใส่โถลงมาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตัวไซรัปน้ำตาลโตนดนะคะ 1 ออนซ์ค่ะ หวานมากหวานน้อยเพิ่มรสเอาได้นะคะ 1 ออนซ์ แล้วก็ตามด้วยนมผสมค่ะ นมผสมเนี่ยก็จะใส่มาแค่ประมาณ 20 ml ก็พอนะคะ แต่ถ้าเราชอบหวานมากๆนี่เราใส่เป็น 1 ออนซ์ก็ได้นะ หรือว่าหวานน้อยๆจริงๆจะไม่ใส่นมผสมก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็นความหวานจากน้ำตาลโตนดอย่างเดียว แล้วก็ตามด้วยผงปั่นนะคะ ผงปั่นก็ 1 ช้อนเหมือนกันค่ะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วก็น้ำแข็งค่ะ 1 แก้ว พูนๆนะคะ แล้วก็ปั่นได้เลยค่ะ เราก็ใช้เป็นโปรแกรม 25 วินาทีเหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ เห็นไหมนมเราได้แล้ว ในระหว่างนี้เนี่ยก็มาเทปากแก้วรอไว้เลยนะคะ แล้วเราก็เอานมที่ปั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เทใส่ได้เลย มีความอยากจะแบบว่า เพิ่มความหวานอีกก็ได้นะคะ นี่เราก็ ลองดูค่ะว่าเราอยากเสิร์ฟแบบไหน เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับเมนู น้ำตาลโตนดนมสดปั่นนะคะ แล้วก็วัตถุดิบที่เราใช้ก็มีแค่นม มีแค่น้ำตาลโตนดเองค่ะ ถ้าชอบหวานมันเพิ่มขึ้นก็ใส่นมผสมเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเราอะได้นมปั่นเนี่ยรสชาติเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวเนี่ยชิมเลยนะ อร่อย หอม คือเนี่ยชอบความเหมือนแบบ ความเหมือนเรากินไอตัวน้ำตาลสดอะค่ะ อย่างนั้นเลยอะแต่ว่ากินเป็นน้ำตาลสดสไตล์แบบสไตล์นมอะ ดีอะหอมแล้วก็แบบหวานมัน ไม่ได้หวานเจี๊ยบนะคะเนี่ย เรียกว่าสายแบบสายนมปั่นน่าจะชอบ แล้วก็อย่างนึงนะคะ มันกลายเป็นว่า เราได้แบบคือเป็นเมนูสุขภาพไปด้วยได้เลยค่ะ เพราะว่าเราใช้เป็นน้ำตาลโตนดที่เป็นแบบ natural 100% น้ำตาลโตนดเนี่ยข้อดีของเขาคืออะไรก็คือเขามีค่า GI ต่ำค่ะ พอค่า GI ต่ำนั่นก็คือค่าที่แบบว่าความหวานไอตัวน้ำตาลที่เลือดดูดซึมอะค่ะ ก็คือพอมันต่ำมันก็ไม่ทำให้เพิ่มความน้ำตาลในเลือดของเราอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะเนี่ยก็มาแชร์ให้นะคะสำหรับเมนูน้ำตาลโตนดนมสดปั่นแก้ว16ออนซ์แล้วก็แก้ว22ออนซ์ค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าลองทำดูแล้วชอบหรือไม่ชอบมาคอมเมนต์กันได้นะคะ หวานมากหวานน้อยอร่อยไม่อร่อยยังไงมาคุยมาเล่ากันค่ะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร มีคำถามอะไร อยากจะแนะนำติชมอะไรเน่ยินดีหมดเลยนะคะ มาคอมเมนต์กันไว้ที่ข้างล่างได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะ กดกระดิ่งกันเอาไว้ค่ะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ น้ำตาลโตนดนมสดปั่นแก้ว 16 ออนซ์กับ 22 ออนซ์ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ